มีกำลังใจนั่นแหละเป็นองค์สำคัญที่สุด เพราะการทำคุณงามความดีก็ต้องต่อสู้กับกิเลสที่หลากหลายรูปแบบ ก็เจริญพรญาติโยมของเรา ญาติโยมของวัดภูหินตัดทุกท่าน วันนี้มีปุจฉาเข้ามา ว่าทำไมต้องสร้างบุญบารมีไม่สร้างได้ไหม วิสัชนา เราต้องเข้าใจคำว่าบุญกับบารมีก่อนนะ บุญแปลว่าชำระ บุญแปลว่าคุณงามความดี บุญแปลว่าความสุขใจ ส่วนบารมี บารมีแปลว่าฝั่ง แปลว่าการทำให้เต็ม คือการเติมเต็ม ฉะนั้นสองอย่างมารวมกันก็คือการสร้างคุณงามความดีที่ดำเนินไปให้ถึงฝั่งให้เต็ม ให้บริบูรณ์นั่นเอง ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรล่ะมันเต็ม อะไรและทำให้มันเต็ม แบบไหน ยังไง เนี่ยเราจะต้องเริ่มทำความเข้าใจ ในทางพระพุทธศาสนาจะมีคำว่าบารมีสิบบารมีสามสิบทัศคือการทำแบบธรรมดา แบบปานกลางและแบบปรมัตถะ คืออุกฤษนั่นเอง ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนง่ายๆนะ บารมีบารมีแปลว่ากำลังใจให้เต็ม ทำให้เต็มเนาะ เต็มเรื่องอะไรเราต้องมองก่อน ถ้าหากเป็นทานบารมี นั่นหมายความว่าจิตของเราต้องพร้อมที่จะให้ทานเป็นปกติ ถ้าเป็นศีลบารมี ก็คือจิตพร้อมที่จะทำการทรงศีล ถ้าเป็นเนกขัมมบารมี ก็คือจิตที่พร้อมจะทรงเนกขัมมะให้เป็นปกติ ก็คือการบวชใจบวชกายนั่นเอง สี่คือปัญญาบารมี คือจิตพร้อมที่จะใช้ปัญญาเป็นเครื่องประหัตประหารอุปาทานกิเลสให้พินาศไป ถ้าเป็นวิริยะบารมี ก็คือมีความเพียรทุกขณะควบคุมจิตใจไว้เสมอ ถ้าเป็นขันติบารมี ก็คือมีความทั้งอดทั้งทนอดกั้นต่อสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ ก็คือกิเลสนั่นเอง สัจจะบารมี คือการทรงตัวไว้ตลอดเวลาว่าเราจะจะจริงใจทุกอย่าง ไม่มีอะไรในคำว่าไม่จริงสำหรับใจเรา ในด้านของการทำคุณงามความดี แปด อธิษฐานบารมี ก็คือการตั้งใจไว้ให้ตรงโดยเฉพาะ เก้า คือเมตตาบารมี ก็คือการสร้าง อารมณ์คุณงามความดีที่ไม่เป็นศัตรูกับใคร มีความรักเมตตาต่อตนเสมอและบุคคลอื่นด้วย สิบ อุเบกขาบารมี ก็คือการวางเฉย การทำใจให้เฉยเข้าไว้ในเมื่อร่างกายมันไม่ทรงตัวนี่ก็คือคำว่าบารมีทั้งสิบในบารมีทั้งสิบก็แยกย่อยเป็นแบบธรรมดาแบบปานกลางและก็แบบอุกฤษก็จะมีอยู่ในตัว ทีนี้เรามามองว่าเราจะทำยังไงเราจะฝึกใจยังไงเพื่อจะให้มีกำลังใจที่เพียบพร้อม บารมีที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคให้เราสร้างให้เต็มนั้นก็คือการสร้างกำลังใจ ปลูกฝังกำลังใจให้มันเต็มครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ใช่มานั่งคิดเอานะ ไม่ใช่มานอนคิดเอานะ ก็คือทรงอยู่ในจิตใจตัวเองไว้ตลอดเวลานั่นเองเหมือนกับการสร้างกำลังใจให้มันมี กำลังใจอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้มันดีหรือไม่ดี ดังมีคำบาลี ที่ตรัสไว้ในเรื่องของหลวงพ่อจักขุบาลพระจักขุบาลว่ามโนบุพพังคมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมายาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐสุด สำเร็จได้ด้วยใจ นี่คือความจริงที่เราทุกคนต้องเรียนรู้เราทุกคนที่เป็นพุทธบริษัทจะต้องทำความเข้าใจ เราก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าการนำบารมีทั้งสิบอย่างมาปฏิบัตินั้นจะต้องมีกำลังใจนั่นแหละเป็นองค์สำคัญที่สุดเพราะการทำคุณงามความดีก็ต้องต่อสู้กับกิเลสที่หลากหลายรูปแบบทาน ก็คือการให้เป็นการตัดความโลภตัดกิเลสตัวโลภศีล มันก็เป็นการตัดความโกรธเนกขัมมะก็ตัดอารมณ์ของกามคุณออกไป ปัญญาก็คือตัดความโง่ วิริยะคือตัดความขี้เกียจขันติ ตัดความไม่รู้จักการอดทนสัจจะตัดความไม่จริงใจ มีอารมณ์กับกรอบหวั่นไหว อธิษฐานทรงกำลังใจให้สมบูรณ์ให้บริบูรณ์เมตตาก็สร้างความเยือกเย็นให้กับจิตใจตัวเราอุเบกขา คือการเข้าไปวางเฉยในเรื่องของกายเรานี่คือการปารภในเรื่องของการสร้างบารมี ฉะนั้นคนที่มีบารมีเต็มครบถ้วนบริบูรณ์มีกำลังใจเต็มทุกอย่างในเรื่องสิบประการนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมสัมมาพุทธเจ้าของเราท่าน เรียกกลุ่มคนเหล่านี้ว่าพระขีณาสพก็แปลว่าผู้ที่มี อาสวะอันสิ้นไปแล้วก็จะเข้าดำเนินวิถีชีวิตเข้าไปสู่อันดับสูงสุดก็คือพระนิพพานนี่คือ บารมี การสร้างบารมีทั้งหลาย ในทางพระพุทธศาสนาเจริญพร